สวัสดีค่ะ
ไปค่ะ อ่ะเก๋ไก๋ช่วงนี้เป็นไงบ้างช่วงนี้
ช่วงนี้เหรอคะ เรื่อยๆค่ะ ก็เป็นช่วง ช่วงนี้เป็นช่วงปลายปีที่เรารู้สึกได้เติมในสิ่งที่เราอยากรู้ อยาก อยากฝึกอยากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีไปเรียนภาษาเพิ่ม
ก็แบบ
เรียนที่โรงเรียนเป็นโรงโอ้ยเรียนจาก ก็มีเรียนเพื่อที่จะคุยกับ คุยกับเพื่อน คุยกับ อาร์ ดี ใช่
แต่เราก็แบบตัวติดกันไม่ห่างกันเลย
อะไรนะคะ
ตัวติดกันไม่ห่างกันเลยใช่ไหม
ตัวติดกันเหรอคะปาท่องโก๋เหรอคะ ก็มีมีเอ่อช่วงนี้เหรอคะ ไม่ไม่ได้ตัวติดกันเป็นแบบติดกันเลย แต่ว่าช่วงนี้มีคุณพ่อคุณแม่ของอาร์บีเขาแบบมาย้ายมาอยู่ที่ไทยแล้วเป็นก็จะเราก็จะแยกย้ายทำในกิจกรรมที่เราอยากทำ
ปกติเราไปทำงานไปอะไรเงี้ยเขามาให้กำลังใจหรือมาตามมาด้วยหรือไง
มีค่ะ เพราะว่าเพราะว่าส่วนมากเราจะรับงานในออนไลน์ ก็จะทำงานแล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ลงอะไรอย่างเงี้ยกันไม่ว่าจะไปเล่นสวนสนุกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบไปด้วยกันเพราะว่าเราทำงานด้วยกัน
อ๋อเหมือนตอนนี้เราก็ดึงเขามาช่วยทำคอนเทนต์ด้วย
เราใช่ค่ะเพราะว่าเพราะว่า เราเน้นทำแบบคลิปเป็นน่ารักน่ารักใน TikTok ในอะไรใน YouTube อะไรอย่างเงี้ย
เขาตาม
เป็นอินฟลูเอนเซอร์ท่านหนึ่ง
ตามมุกเราทัน
จากที่แบบว่า จากที่ว่าไม่เคยคิดอยากถ่ายคลิปถ่ายเอ่อรูปภาพเขาไม่เคยลงรูปภาพเลยแต่ว่าช่วงนี้ก็เริ่มเริ่มแล้วค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เขาชินแล้วอะสิใช่ไหมปรับตัวได้แล้ว
ต้องถามเขานะคะว่าเขาชินหรือยังแต่คิดว่าแบบ มีช่วงที่เราแบบอยากให้เขาถ่ายหรืออะไรเงี้ยแต่ว่าเขาเป็นเหมือนเด็กวัยรุ่นอ่ะเขาไม่ได้นึกถึงว่าคนไทยชอบดูอะไรหรืออะไรเงี้ยเราก็จะแบบเออลองทำอันนี้สิถ่ายคลิปอันนี้ด้วยกันค่ะ
อย่างตัวเขาเองเขาตามตามเราทันไหมเวลาเวลาเราจะทำคอนเทนต์อะไรเขาตามเราทันหมด
เวลาเวลาเราทำคอนเทนต์อะไร
แบบชวนเขาทำคอนเทนต์อะไรแบบเนี้ย
ส่วนมากก็ก็เข้าใจว่าเราทำอะไรเช่นเราเต้นเต้นอะไรใน TikTok หรือว่ามันเป็นแบบต่างประเทศเขาก็เต้นกันทำเต้นเป็นคู่น่ารักน่ารักใช่อ๋อเจอค่ะเจอค่ะ เจอครอบครัวน่ารักค่ะน่ารักมากๆคือมามีบาร์บีใช่ไหมคะ เขาคุณแม่กับคุณพ่ออายุโอ้หกสิบสี่แล้วแต่ว่ายังสุขภาพร่างกายแข็งแรงเพราะว่าเขาชอบคุณแม่คือเขามีกิจกรรมเวลาแบบไปเดินเขาไปอะไรเริ่มหนูว่าก็หนูหนูว่าแบบเขาน่ารักมากๆที่มีกิจกรรม activity แล้วก็เขาชอบทำอาหารทำอะไรให้อะไรน่ารักมาก
อย่างตัวเรา
คุณพ่อคุณแม่เขาแบบเอ็นดูเราไหมแบบตอนเจออะไรเงี้ยเขาเอ็นดู
คุณแม่ก็คือเราไม่ได้คุยกันเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าคุณแม่เขาจะพูดภาษาอัลเบเนียแล้วก็คุยกับสามีเป็นหลักก็คือถามว่าเวลาเจอกัน เก๋ไก๋ oh my love like อย่างเงี้ยค่ะ like this แล้วหนูก็แบบว่า love me love you จุ๊บๆอะไรอย่างเงี้ยส่วนมากเราจะเราจะหนูหนูว่าเขาไม่รู้ว่าเขายังไงนะคะแต่ว่าหนูคิดว่าหนูน่ารักแล้วเขาก็น่ารักกันหนูแต่ส่วนอื่นๆก็ไม่ได้คุย
มีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นไกด์บ้างอย่างแบบพา
โอ้มีค่ะมีแบบว่าเราไปเที่ยวเกาะล้าน
อ่า
อ่าไอชุดนั้นแหละชุดนั้นด้วยแล้วก็เอ่อเอารถบ้านไปคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยไอชุดก็ไปทะเลมันก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำอ่ารู้สึกยังไงบ้างที่เห็นเก๋ไก๋เซ็กซี่เหรออ๋อแต่ก่อนไม่ค่อยเห็นลุคนี้ก็มีให้เห็นช่วงต้นปีกลางปีท้ายปีปีละไตรมาสละลูกค่ะ เพราะว่าไปทะเลบ่อยก็เราก็ไม่ค่อยได้ไปแต่ว่าช่วงนี้แบบอย่างที่บอกค่ะจะอยู่บ้านส่วนมากก็อยู่บ้านแล้วก็เปิดอะไรอยากดูอะไรที่เราอยากดูอยาก
เขาไม่ห้ามใช่ไหมหรือว่าเขาชอบเราที่ต้องแบบใส่ชุดว่ายน้ำหรืออะไรเงี้ย
อ๋อเป็นเรื่องปกติมากค่ะไปทะเลก็ต้องใส่ชุดว่ายน้ำไม่ห้าม
เขาแซวเราไหมดูเซ็กซี่นะอยู่
อ๋อแม่แม่จะบอกตลอดคุณแม่ใหม่ก็จะบอกว่า very good very good you สวยเซ็กซี่
เออ
อย่างเงี้ยเล็กอะเล็กอะแปลว่าอร่อย
เออเออแซบหรือว่าแซบ
ใช่
เออ
น่าจะประมาณแซ่บ
เคยเสริมความมั่นใจให้กับเรา
ก็เราก็มั่นใจอยู่แล้ว <laughs> แต่ว่าเวลาเขาชมเราก็แบบเขารู้สึกว่ามองเป็นเรื่องปกติไปทะเลมันก็ใส่ชุดว่ายน้ำ
เออ
ที่เออนอกจากนี้พูดคุยพัฒนาความสัมพันธ์หนูว่าเรื่อยๆเลยเรื่อยๆแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์เป็นยังไง
แต่งงาน
อันนี้ก็คือต้องเป็นเรื่องของอนาคต ทีหนึ่ง แต่ว่ามีถามว่าคุยไหมเราก็คุยกันแบบขำๆว่าแบบเฮ้ยในอนาคตเนี่ยถ้าเราอายุหกสิบปีเนี่ยเราเขาก็จะบอกว่าให้เราจำ moment นี้นะมันน่าจะเป็น moment ที่ตลกมากๆเลยที่แบบเราเรายังอยู่ในถึงอายุที่แบบเท่ากับพ่อกับแม่เขาในตอน อ๋อหนูคิดว่ามันมีผู้หญิงทุกคนก็จะคิดเรื่องนี้อยู่แล้วว่าในอนาคตเพราะเหมือนเราวางแผนระยะยาวเราก็มีคิดบ้าง เป็นพี่พี่คิดไหมถ้ามีแฟนก็ต้องมีบ้านใช่ไหมล่ะแล้วก็แบบเออเราก็คิดแต่เราก็ไม่ได้ไปกดดันทั้งตัวเองหรือตัวใครหรือตัวของเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นชิลๆแล้วก็ช่วงนี้เราโฟกัสอันไหนที่เราทำแล้ว
เนี่ย
happy มีความสุขไปออกกำลังกายไปแช่ไอซ์บาธหรือเราไปทำอะไรที่แบบว่าช่วงนี้เราอินกับการอยากกินอาหารดีๆพักผ่อนดีๆ healthy หรืออะไรอย่างเงี้ยดูแลเรื่องสุขภาพแล้วก็หน้าเรื่องความสุขความอะไรอย่างเงี้ยช่วงนี้แบบรู้สึกเดี๋ยวมันใกล้เข้าเลขสามแล้ว <laughs> แบบดูแลตัวเองช่วงเนี้ยค่ะ
อย่างพอคบกันมาสักพักแล้วแบบ มันลงตัวกันหรือยังเก๋ไก๋มีปัญหาอะไรที่แบบไม่เข้าใจกันบ้างไหม
ลงตัวกันหรือยังเราก็คุยเป็นแบบหมายถึงลงตัว
แบบมีทะเลาะมีปัญหาอะไรกันไหม
หนูรู้สึกว่าทุกคู่ไม่มีใครแบบแฮ่แม่ลงตัวพอดีเป๊ะเลยอะไรอย่างเงี้ยเป็นเรื่องปกติแบบบางภาษาที่เขาเป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เรายังต้องเรียนรู้อยู่อ่ะบางทีเขาก็ต้องใจเย็นกับเราเราก็ต้องค่อยๆอธิบายหนูว่ามันมีเรื่องของภาษานิดนึงที่หนูยังยังอยากฝึกอยู่ก็เลยไปเรียนเพิ่มด้วย
อ๋อนี่คือเหตุผลของการที่เราไป
ตอนเด็กอะตอนเด็กเนี่ยรู้งี้นะหนูตั้งใจเรียนภาษาแล้วนะเนี่ยเพราะว่าหนูรู้สึกว่าอ๋อตอนเด็กเราไม่ได้อยากจะคุยภาษาเก่งๆเราไม่ได้คิดว่าเราจะเรียนตั้งใจเรียนด้านนี้เพราะเราก็ไม่ได้คิดว่าเราจะมีแฟนเป็นเขาใช่ไหมคะแต่พอเราถ้าเราตั้งใจเรียนเราอย่างน้อยเราก็รู้ grammar อ่าอันนี้อันไหน eat อะไรนะ eat ate eaten ใช่ไหมคะจริงๆเราก็น่าจะแบบเราน่าจะแบบดีกว่านี้แต่ว่าตอนนี้เราก็โอเคไม่เป็นไรค่อยๆถือว่าชินขึ้นเรื่อยๆ
พอไปเรียนแล้วมันการพูดคุยกับเขามันรู้เรื่องมากขึ้นไหม
เรียนให้ได้ grammar แต่ว่าสิ่งที่ชินคือเราต้องพูดบ่อยๆเพราะว่าช่วงนี้หนูรู้สึกเวลาเราฟังรายการให้เขาสัมภาษณ์หรือพูดภาษาอังกฤษมันรู้สึกมันได้อะไรอ่ะมันแบบมันเป็นอีกศาสตร์ภาษาหนึ่งศาสตร์หนึ่งก็เลยรู้สึกว่าเออดีเหมือนกันเราเรียน communication art อ่ะเราเป็นเด็กเด็กนิเทศอ่ะมันก็ต้องมีศิลปะในการสื่อสารใช่ไหม
วาทศิลป์วาทศิลป์
ถูกต้องเราต้องมีวาทศิลป์แล้วถ้าเรายิ่งพูดได้อีกภาษาเราจะเป็นยังไงแล้วเราไม่เคยคิดเลยว่าแบบเก๋ไก๋ใกล้เก่งอ่ะมันจะได้เก่งขึ้น จากการที่แบบเราใช้เขาเรียก fast track พอเรามีแฟนมีแฟนช่วยในการพูดคุยทุกวันอ่ะ มันช่วยได้จริง ๆทำให้เราอยากเรียนเลย ที่ถ้ารู้นะในอนาคตเรามีเราอยากเรียนตั้งแต่ตอนประถมมัธยมแล้ว
แล้วการการที่เราไปเรียนการที่เราจะเรียนกับเขามันมันทำให้แบบมีความรู้มากกว่าเหมือนไปไปเรียนโรงเรียน
อยู่แล้วค่ะ คือมันคนเวลาอยากพูดมันจะมาจากสิ่งที่เราอยากพูดอยากสื่อสาร แต่ถ้าตอนเด็กเราไม่อยากสื่อสารใช่ไหมเราก็จะไม่รู้ว่าจะฝึกไปทำไม
ก็คือผู้ชายทำให้เก๋ไก๋ไปเรียนภาษา
เหมือนแบบ ใช่ค่ะ มีความรักทำให้เราอยาก
แฟนรู้แฟนเรียน
อยากจะเรียนรู้ใฝ่รู้ใฝ่เรียนขึ้น อยากพัฒนาตัวเอง อ่าใช่
กะจะเอาไปถึงเวอร์ชันไหนไม่ถึงต่าง native ไหมหรือว่า
native native น่าจะต้องมีใคร น่าจะมีแต่ครูถิงเอาไม่ใช่ เราก็จะมีไม่ต้องถึงขนาดนั้นสื่อสารได้ แล้วก็เรารู้สึกว่าเรา เราฟังไปเรื่อยๆ ไม่ไม่ต้องแบบ professional ขนาดนั้นอะไร
เราเรียนภาษาเขาแล้วเขาเรียนภาษาไทยเราไหม เออสอนไหม
เขาอยู่แล้วพี่เอาแล้ว speak ผมพูดไทยได้
เออ
แบบว่าได้แบบนิดหน่อยไปถ่ายคลิปกับเพื่อนๆได้ สื่อสารได้
โอเค
ต้องเรียนภาษาให้ตั้งใจเรียนไม่ต้องตั้งใจเรียนเดี๋ยวอยากเรียนก็เรียนนะคะ <laughs> เราก็วันไหนที่เราอยากฝึกขึ้นมา วันนั้นแหละเราจะได้ความรู้แล้วก็เข้ามาเต็มเม็ดเต็มหน่วย
อยากบอกอะไรกับผู้หญิงที่แบบว่าไม่กล้ามีแฟนต่างชาติเพราะว่าไม่เก่งภาษา
อ๋อไม่เป็นไรถ้าไม่กล้ามีก็ไม่เป็นไรค่ะ แต่ว่าอยากมีก็เดี๋ยวก็ได้มี <laughs> โตขึ้นแล้วเราก็แบบว่า มีช่วง timing ของชีวิตอะช่วงนี้เราแบบอยากมีเพื่อนที่ได้ฝึกภาษา เพราะว่าในอนาคตเรามองเรื่องภาษามันเป็นสิ่งที่มันเป็นเหมือนอาวุธในการสื่อสารอะเราเป็นเครื่องมือในการสื่อสาร เราจะไปต่างประเทศเราก็มีโอกาสมากขึ้น เราคุยกับเรารับสื่ออะไรใหม่ ๆ เข้ามาเราก็ได้เรียนรู้มากขึ้น ใช่
โอเคค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ เราเปิดคอร์สในการสอนภาษาขอบคุณค่ะ
แบบบางคนไม่กล้ามีแฟนฝรั่งเพราะว่าแบบตัวเองพูดภาษาไม่ได้
หนูเลยอะหนูอะแต่เรา
โอเคแล้วเดี๋ยวกล้องพี่หน่อยนะ โอเคจ้ะ